สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว D-max สามจุดศูนย์S ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นตัวกระบะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ สภาพป้ายแดงเลยเลขไมล์หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทเลยนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เจ้าของเดิมแต่งมาให้พร้อมใช้เลยนะ ติดไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะสเปคเดิมป้ายแดงเนี่ยเป็นล้อกระทะนะคะ สภาพสวยๆสีเทาดำสีเดิมแท้จากโรงงาน เท่านี้ยังไม่พอนะ คันนี้เปลี่ยนจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ มีระบบนำทาง Navigator ติดกล้องบันทึกหน้ากล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้สุดๆนะคะ ใครสนใจหากระบะไว้ใช้งานอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ สภาพน้องๆป้ายแดง ค่าตัวเหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ณัฐแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก รับรองว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถกระบะเข้าใหม่สภาพน้องๆป้ายแดงมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะ ราคาถูกกว่าป้ายแดง สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทเลยนะ เป็นตัว D-max นะคะ สามจุดศูนย์S นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่คันนี้แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ฟังก์ชันออปชันได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้า ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เป็นตัวกระบะแคปเตี้ยนะคะ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาดำสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงนะคะ ตอนป้ายแดงเปิดตัวมา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ราคาค่าตัวเหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้นะ สามทอผู้เท่าพอสำเภาแปดอ่ะเก้าแปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ลูกค้ากรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้ามาเป็นแบบโครเมียมนะคะ โฉมหน้า All New สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะ โคมใสๆ สวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยลูกค้าบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็ก สวยๆแบบนี้เลยนะคะแม็กของ Isuzu เลยนะ เพราะว่าสเปคเดิมๆจากป้ายแดงเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะคะคันนี้เปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะน็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะลูกค้ายางขอบ สิบหก นิ้วนะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ กว่านะคันนี้เดี๋ยวดูให้อ่านี่เลยยางปี ยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะคะ ลูกค้า โช้คนะคะ ช่วงล่างเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนการันตีโครงสร้างเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันสันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลย ไฟเลี้ยวติดตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะคันนี้ปรับองศากระจกด้านในเนี่ยแบบออโต้นะแต่ว่าเวลาพับนะคะก็คือพับมือนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สภาพสวยมากลูกค้าแทบจะไม่มีตำหนิสภาพป้ายแดงเลยคันนี้นัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ กระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว คิ้วกันศาสตร์ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย นะคันนี้นะคะ สวยมากลูกค้าขาใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะมือจับประตูนะคะสองฝั่งเป็นสีดำนะคะกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัว All New เรียบร้อยแล้วนะปียี่สิบสองนะคะมาดูภายในกันคันนี้ภายในสีดำสวยๆไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งาน เลขไมล์หนึ่งหมื่นกิโลนะลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ของ Isuzu ได้เลยนะคะ ไม่มีกรอบไมล์กอไมล์ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะเลขไมล์หนึ่งหมื่นกับอีกสามสิบเก้ากิโลเมตรนะคะ ลูกค้าบอกเลยคันนี้สภาพป้ายแดงไม่มีตำหนิเลยนะ ได้ตัวจอ Android มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยแล้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ดูหนังฟังเพลงได้มีระบบนำทาง Navigator นะ แล้วก็ดู YouTube ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าแชร์ Wi-Fi เข้าตัวจอนี้ได้เลยนะ นี่บอกเลยว่าห้ามพลาดตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ มีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้เรียบร้อยแล้ว กล้องถอยหลังนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กล้องถอยหลังนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวใส่เกียร์ถอยให้ดูนะคะ อาจจะไม่ค่อยชำนาญนะ อ่านี่กล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าคันนี้สภาพไม่มีที่ติไม่มีที่ติสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำด้ายขาว เบาะเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาด ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอคราบสกปรกเลอะเทอะไม่มีเลยนะ สภาพพร้อมใช้สุดๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาด ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะ เป็นกระบะ Open Cab นะคะ มีเบาะแคปมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ ไม่มีตำหนิเลยคันนี้ลูกค้า นัดแนะนำเลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ สีเทาดำนะ สีเดิมแท้จากโรงงานเป็นสีพิเศษสีหายากด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้สันเหลี่ยมคม ด้านข้างตัวรถมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ กระจกหลังนะคะ เดิมๆจากโรงงานไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจน กระบะไลเนอร์นะคะ ไม่มีคราบพวกรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ นี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะนี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะนัดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ โคตรคุ้มคันนี้ราคาถูกกว่าป้ายแดง สองแสน กว่าบาทนะ สองแสนสี่หมื่น กว่าเลยลูกค้า ได้รถมือสองสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่ แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งาน สภาพเดิมๆนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ คือเดิมๆเลยซีลเดิมๆหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เลย ย้ำเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ถ้าลูกค้าหาสเปคนี้อยู่แล้วไปออกป้ายแดงนะ บอกเลยว่าเอาไปแต่งอีกเยอะนะคะ เพราะว่าสเปคเดิมจากโรงงานเนี่ยก็คือได้เป็นล้อกระทะนะคะ ตัวจอก็ไม่มีให้นะ คันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนจอ Android มาให้ติดกล้องหน้ากล้องหลังคือติดมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพพร้อมใช้เลยนะ เรทผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท รายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ขนาด สี่ สูบ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะสำหรับคันนี้ สภาพป้ายแดงของจริงนะคะ ลูกค้าบอกเลยโคตรสวยนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน part อะไหล่ติดอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตนะเดิมๆซีลเดิมๆรอยเชื่อมรอยต่อเดิมๆนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ชัดเจนเช็คประวัติศูนย์อีซูซุได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากคันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ ประหยัดเงินจากป้ายแดงไป สองแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะคะคันนี้ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน นะวันนี้มาอยู่เพชรยนต์ราคาค่าตัวเหลือเพียง สี่แส สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ คันนี้เป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ ตัว Stealth นะ Space Cab นะคะ คันนี้ไม่ใช่ Stealth อ่ะ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Space Cab นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งหมื่น โลนะ สภาพน้องๆป้ายแดง เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง ขอบ สิบหก นิ้ว เปลี่ยนจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ มีระบบนำทาง Navigator นะคะ แล้วก็ติดกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้สุดๆนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาหาณัฐได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ